วันนี้เสนอตอน คุณแรคคูนกับภารกิจร้านสะอาด ในหมู่บ้านออนเซ็นอันสงบสุข มีร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตของคุณแรคคูน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านทุกคนต้องมาซื้อของใช้จำเป็น ร้านของคุณแรคคูนเป็นที่รู้จักในเรื่องของความเป็นมิตรและการบริการที่อบอุ่น แต่ช่วงนี้มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกกังวลใจมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งในเช้าตรู่ที่แสงแดดอ่อนๆ ส่องเข้ามาในหมู่บ้านออนเซ็น คุณแรคคูนเดินเข้ามาในซุปเปอร์มาร์เก็ตของเขาอย่างกระฉับกระเฉง แต่เมื่อเขาเปิดไฟและมองไปรอบๆ เขากลับต้องขมวดคิ้ว โอ้โห ทำไมร้านถึงได้รกแบบนี้ล่ะเนี่ย คุณแรคคูนพึมพำกับตัวเอง รอบๆร้านมีขวดน้ำและกล่องสินค้าวางเกะกะอยู่ตามชั้นต่างๆ ขยะเล็กๆน้อยๆ เช่นใบเสร็จที่ตกอยู่บนพื้น ถูกละเลยจนกลายเป็นกองเล็กๆ แม้ว่าร้านของเขายังคงมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ แต่คุณแรคคูนก็รู้สึกว่าความเป็นระเบียบของร้านเริ่มลดลง ฉันต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว ถ้าปล่อยให้ร้านสกปรกแบบนี้ลูกค้าอาจจะไม่อยากมาใช้บริการที่ร้านฉันอีก เขาพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณแรคคูนเริ่มกวาดขยะและจัดชั้นวางของใหม่ แต่เมื่อเขาเริ่มทำไปสักพัก เขาก็รู้สึกเหนื่อยและคิดว่าการทำความสะอาดร้านคนเดียวนั้นเป็นเรื่องที่หนักเกินไป ถ้าฉันทำคนเดียวแบบนี้ ฉันจะทำเสร็จเมื่อไหร่กันล่ะ คุณแรคคูนถอนหายใจยาว แต่ฉันไม่อยากให้ใครมองว่าฉันขี้เกียจหรือทำงานไม่ได้ ในวันต่อมาคุณแรคคูนตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อเริ่มงานทำความสะอาด เขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถจัดการปัญหานี้ได้ด้วยตัวเอง เขาเริ่มต้นด้วยการเก็บขยะจากชั้นวางสินค้าต่างๆ เขาตั้งใจว่าจะทำให้ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตกลับมาสะอาดเหมือนเดิม เขาหยิบไม้กวาดขึ้นมากวาดพื้นอย่างตั้งใจ แต่เมื่อกวาดไปได้ไม่นานเขาก็พบว่าใต้ชั้นวางของมีฝุ่นหนาทึบที่กวาดออกได้ยาก ทำไมมันเหนื่อยแบบนี้นะ คุณแรคคูนพึมพำและเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก ขณะที่เขากำลังก้มเก็บขวดน้ำที่ตกอยู่ คุณกระรอกเจ้าของร้านอาหารเดินผ่านมาเห็นเข้า อรุณสวัสดิ์ครับ คุณแรคคูน คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกระรอกถามพลางยิ้ม โอ้ สวัสดีคุณกระรอก คุณแรคคูนพยายามพูดด้วยน้ำเสียงปกติ ฉันแค่กำลังทำความสะอาดร้านน่ะ ฉันอยากให้ร้านนี้ดูสะอาดขึ้นเพราะมันเริ่มรกมากๆเลย คุณกระรอกมองไปรอบๆร้านและเห็นว่ามีขวดน้ำและกล่องสินค้าวางกระจัดกระจายจริงๆ มันดูเป็นงานใหญ่เลยนะครับคุณแรคคูน ทำไมคุณไม่ลองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในหมู่บ้านล่ะ คุณแรคคูนส่ายหน้า ไม่หรอกครับ ฉันคิดว่าฉันทำเองได้ ฉันไม่อยากให้ใครคิดว่าฉันทำงานไม่เก่ง ฉันพิสูจน์ว่าฉันสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเอง คุณกระรอกพยักหน้าแม้จะมีแววตากังวล ถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่บอกได้นะ ผมพร้อมเสมอ หลังจากที่คุณกระรอกเดินจากไป คุณแรคคูนยังคงทำงานต่อไป แต่ยิ่งทำไปนานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเหนื่อย และรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจัดการทุกอย่างได้ทัน วันรุ่งขึ้นคุณแมวร้านตัดผมเข้ามาซื้อของในร้านของคุณแรคคูน ขณะที่เธอกำลังเลือกสินค้าบนชั้นวาง เธอเห็นคุณแรคคูนที่ดูอ่อนเพลียมากกำลังก้มลงเก็บขยะใต้ชั้นด้วยท่าทางหมดแรง สวัสดีค่ะคุณแรคคูน คุณโอเคไหมคะ คุณดูเหนื่อยจังเลย คุณแมวถามด้วยความเป็นห่วง คุณแรคคูนหันมามองและฝืนยิ้ม โอ้ ฉันแค่กำลังทำความสะอาดน่ะ ร้านฉันมันรกมาก ฉันไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่สบายใจเมื่อมาที่นี่ นั่นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างคนเดียวนะคะ คุณแมวพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน บางครั้งการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆก็ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นและไม่เหนื่อยมาก คุณแรคคูนส่ายหน้า ฉันไม่อยากให้ใครคิดว่าฉันพึ่งพาคนอื่น ฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่าฉันสามารถทำได้ด้วยตัวเอง คุณแมวยิ้มเล็กน้อย ฉันเข้าใจค่ะ แต่ถ้าคุณทำงานหนักจนไม่มีแรงเหลือเลย มันก็อาจทำให้คุณดูเหนื่อยล้าจนลูกค้าเป็นห่วงแทน คุณควรลองพิจารณาให้เพื่อนๆมาช่วยบ้างนะคะ หลังจากคุณแมวออกไป คุณแรคคูนเริ่มคิดถึงสิ่งที่เธอพูด แต่เขายังรู้สึกไม่มั่นใจว่าจะขอความช่วยเหลือได้หรือไม่ เพราะเขากลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนอ่อนแอ หลังจากทำความสะอาดไปหลายวัน โดยที่ร้านยังคงดูไม่เป็นระเบียบเท่าที่ต้องการ คุณแรคคูนเริ่มยอมรับว่าการทำงานนี้คนเดียวเป็นเรื่องที่เกินกำลัง เขาจึงตัดสินใจลองฟังคำแนะนำของเพื่อนๆ วันต่อมาคุณแรคคูนรวบรวมความกล้าไปหาคุณกระรอกและคุณแมวที่ร้านตัดผม สวัสดีครับคุณแมว คุณกระรอก ผมคิดเรื่องที่พวกคุณแนะนำแล้ว ผมคิดว่าผมต้องการความช่วยเหลือจริงๆครับ คุณแรคคูนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณกระรอกยิ้มกว้าง ผมดีใจที่คุณตัดสินใจแบบนี้ครับ มาเถอะ เราจะช่วยกันทำให้ร้านของคุณกลับมาสะอาดเหมือนเดิม คุณแมวเองก็ยิ้มและกล่าวเสริม ใช่ค่ะ ถ้าทำงานด้วยกัน เราต้องทำให้สำเร็จได้แน่นอน เพื่อนๆในหมู่บ้านเริ่มมาช่วยคุณแรคคูนอย่างตั้งใจ คุณกระรอกช่วยจัดการชั้นวางของใหม่ให้เรียบร้อย และแบ่งสินค้าให้เป็นหมวดหมู่ ส่วนคุณแมวช่วยกวาดและเช็ดทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆในร้าน คุณพยาบาลกระต่ายที่ผ่านมาพอดีก็มาช่วยเช็ดกระจกจนเงางาม ขณะที่พวกเขากำลังทำงานกัน คุณหมีช่างไม้เดินผ่านมาและเห็นทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็ง เขาจึงเข้ามาถาม เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ทำไมทุกคนมาช่วยกันที่นี่ คุณกระรอกหันมาตอบด้วยรอยยิ้ม คุณแรคคูนต้องการให้ร้านของเขากลับมาสะอาดครับ และเขาก็ยอมรับว่าไม่สามารถทำคนเดียวได้เราจึงมาช่วยกัน คุณหมีพยักหน้าและยิ้ม งั้นผมขอช่วยอีกแรงครับ ผมจะช่วยจัดชั้นวางให้มั่นคงขึ้นจะได้ไม่ล้มง่าย หลังจากทำงานกันอย่างขยันขันแข็งทั้งวัน ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตของคุณแรคคูนก็กลับมาสะอาดและเรียบร้อยกว่าที่เคยเป็น พื้นที่สะอาดจนเงา สินค้าถูกจัดวางเป็นระเบียบตามหมวดหมู่ และชั้นวางของใหม่ก็ดูแข็งแรงขึ้น ขอบคุณทุกคนมากๆครับ คุณแรคคูนกล่าวด้วยความซาบซึ้ง ถ้าไม่มีพวกคุณ ฉันคงไม่มีทางทำให้ร้านนี้กลับมาสะอาดได้ขนาดนี้ คุณแมวพยักหน้าและพูด ไม่เป็นไรค่ะคุณแรคคูน พวกเราทุกคนเป็นเพื่อนกันและช่วยเหลือกันเป็นเรื่องธรรมดาของชุมชนเรา คุณกระรอกเสริมด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ใช่ครับ และบางครั้งการทำงานเป็นทีมก็ทำให้เราได้เรียนรู้และสนุกมากกว่าการทำงานคนเดียวด้วยนะครับ คุณหมีช่างไม้หัวเราะเบาๆและพูดขึ้นว่า ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเกิดจากการทำทุกอย่างคนเดียว ความร่วมมือคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น คุณแรคคูนยิ้ม และรู้สึกซาบซึ้งในมิตรภาพของเพื่อนๆ เขารู้สึกได้ว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย แต่เป็นการแสดงถึงความกล้าหาญในการยอมรับว่าบางครั้งเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง หลังจากนั้นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตของคุณแรคคูนก็กลับมามีบรรยากาศที่สดใสและเป็นระเบียบ ลูกค้าชาวบ้านที่มาใช้บริการรู้สึกประทับใจในความสะอาดและการจัดเรียงที่เรียบร้อยของร้าน วันหนึ่ง ขณะที่คุณแรคคูนกำลังจัดสินค้าอยู่ที่ชั้นวาง คุณพยาบาลกระต่ายเดินเข้ามาซื้อของและกล่าวว่า ร้านของคุณดูดีขึ้นมากเลยค่ะ คุณทำได้ดีมากๆเลย คุณแรคคูนยิ้มกว้าง ขอบคุณครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่ฝีมือของฉันเท่านั้น ทุกคนช่วยกันทำให้ร้านนี้กลับมาสะอาดอีกครั้ง คุณพยาบาลกระต่ายยิ้มตอบ ฉันดีใจที่คุณได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของมิตรภาพ และการทำงานร่วมกันค่ะ คุณแรคคูนพยักหน้า ใช่ครับ ฉันได้เรียนรู้ว่าบางครั้งการขอความช่วยเหลือก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราอ่อนแอ แต่กลับทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เพราะเรามีเพื่อนๆที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างๆและช่วยเหลือเสมอ
นิทานจบลงด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นของมิตรภาพในหมู่บ้านออนเซ็น คุณแรคคูนได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่คือการเปิดใจรับความช่วยเหลือและการร่วมมือกับเพื่อนๆที่รักและห่วงใยกัน เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งนะคะ